ยี่สิบตัวถึงไหมนะ โอ้โห
โอ้โหดูครับ
ไม่เก็ต
ท่านผู้ชม นี่น้องหมิวบอกเลย โดนแน่ โดนแน่แน่
เป็นไรเด็กๆ ฮะ
หนาว
หนาวใช่ไหมเออ วันนี้ที่เราถ่ายทำนะครับ
โอ
เป็นวัน้ที่อากาศประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศานะครับ เอฟ ซี ไม่รู้แถวบ้าน เอฟ ซี เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็วันนี้แบบทั้งลมทั้งอากาศเย็นเลยนะครับ
ยังหนาว
ก็แต่เราก็ต้องยังถ่ายคลิปกันเหมือนเดิม
ครับ
นะ ก่อนอื่นเลยขอสวัสดี เอฟ ซี กันครับ สวัสดีคร
สวัสสวัสดีคัรับ
บ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เออ นี่เราทำอะไรกันดีอะเด็ก
ทอดแห่
ทอดแหไหมครับ
ๆเออ เราทอดแหคือที่คุยกันไว้เนี่ยอ่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการแบบหาปลาหากุ้งอะไรเงี้ยไป
แย่
แจกชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ เอฟ ซี ชอบกันมากๆนะครับ วันนี้เราก็ยังจะทำกันเหมือนเดิม
ครับ
ครั้งล่าสุดที่เราทำนี่ปลาอะไรเด็ก
ไปยี่สิบ
ปลาสวายครับ
ๆปลาสวายอ่าปลาสวายตอนนั้น
ใช่ครับ
เอฟ ซี บอกว่ามันแจกได้น้อยคนเกินไปนะ
ใช่ครับ
เออวันนี้ลุงก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอยากแจกเยอะๆเนี่ยทอดแหเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้น้าเนนก็มาทอดแหไปแล้ว เห็นบอกว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะ
ครับ
ทำไมถึงได้เยอะอ่ะ
ก็
อ้อยครับ
อ๋ออ่อยเหรอ
ใช่ครับ
ใช้อะไรอ่อย
ไฮเกรดครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะลองทอดแหกันอีกเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเอ่อพอประมาณเย็นๆเนี่ยคนน่าจะเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปแจกกัน
ครับผม
เออพูดถึงบ้านเกิดอากาศแบบเนี้ยนึกถึงสมัยหนุ่มๆเลยนะลุงเนี่ยไปอยู่ที่ลาสบ่อยมาก
ฮะ
อากาศแบบนี้เลย
รัดเลยครับ
ลาสเวกัสเหรอ
ลาสพร้าวนี่แหละ
โอ้
<laughs> ลาสพร้าวกรุงเทพนี่แหละเออแล้วลุงก็ย้ายมาที่บางเลนเมื่อ
โห
สี่ห้า ปีที่แล้วนี่เองนะ
โอ้โห
โอเคไปเดี๋ยวเราเฮ้ยอยากเห็นเด็กๆทอดแหไทยกันบ้าง
ได้ครับ
ลองไหม
ได้ครับ
เออเดี๋ยวให้เด็กๆลองทอดบ้างครับ ว้าว
ครับ
ลุงถามตรงๆเลย
ครับ
ทำไมชอบตีตูดเพื่อน
ไม่รู้ครับ มันสนุกดีครับ
อ่ะโต้โต้เคยโดนว่าวตีตูดไหม
เมื่อกี้เองครับ
เมื่อกี้เลย <laughs> บุญน่ะบุญเคยโดนไหม
เมื่อวานก็สองทีครับ
โอ้โหถามหน่อยทำไม อยากจะให้ เอฟ ซี นะครับลองสังเกตนะครับบางครั้งถ่ายคลิปเผลอๆเนี่ยพอหันตูดอะไร <laughs> ไปตีโป๊ะสมัยเนี้ยคนยอมรับแล้วว่าวถ้าเป็นก็บอกเป็นพี่ว่าวเขาเป็นอะไรเนี่ยตีตูดหนูจังเลยอะไรเงี้ยเออ
ผมเป็นกระเทยครับ
ฮะ
เป็นกระเทยครับ
จริงเหรอเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีลุงรับได้หมดแหละ
ผมเป็นนางฟ้าครับ
โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราไปทอดแหกัน
โอเคครับ
ว้าวโอ้โห ฉีก
แก้ว อะไรครับเนี่ย มีมีช็อกเกอร์
เฮ้ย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 มันต้องดึงเอียงๆหน่อยไหมเหรอวะ ว้าย
อะไรครับเนี่ยเอ้ยสายยาอยู่
เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
ลืมหมดแล้วก่อนยังพอได้
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะไร้กาด นึกว่าไม่บานครับดูการจับแห
เขาไม่เป็น
พี่ว่าวได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้สองตัว
สาม
คิดว่าเราได้เท่าไหร่ เดี๋ยวรอลุ้นน้องหมิวด้วยถ้าได้ช็อกเกอร์นี่ยอมเลย
โอ้
เฮ้ยโอ้โหตัวมันเลอะเลยเร็วเร็วกระบอง <laughs> ที่หายไปเมื่อสามปีก่อนเจอแล้วครับ
ดำน้ำออกก่อนดิ
โหโคตรเต็มเลย
เทน้ำออกสิ
ที่โคนเต็มเลยตอนนี้
เทออกไปสิ
เอ้า โห
อ่ะหมิวทอดตรงไหน
โอเค สวัสดีค่ะ
ไอ้เรื่องการทอดแหนี่หมิวเป็นไงมั่นใจไหม
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
อ่ะทำไมอ่ะ
ถ้าถ้าฝรั่งถ้าแหกฝรั่งหนูดีมั่นใจโนหนึ่ง
อ๋อปกติชอบแหฝรั่ง
นะคะ
อ่าแต่พอย้อนกลับมาที่แหไทยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ลืม
อ่าโอเค เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าได้ปลาช็อกเกอร์ลุงให้สองร้อยบาท
จริงเปล่าอ่ารู้อ่า
จริง เออ ถ้าได้ปลาบึกเนี่ยเอาไปเลยสองร้อยบาท เฮ้ยแดนน่ะ ไม่มาเหรอ
ให้มันท้อเลยให้มันอะไร
เอาโอเคโอเค
แค่นี้
ตัดกำลังก่อน
จะพิการอยู่แล้ว เฮ้ย อะไรต้องว่าแรงไหม ไม่ไม่รอดว่ะ
ว้าวเฮ้ยโอ้โห
ไม่มีปลาเลย
เฮ้ยหนึ่งตัว
ว้ายไม่ได้เลยสักบาท
โอ้ถ้า ริมๆนะ
โง่แต่ แน่ ปลาแปลก มีได้ไงอ่ะ
ใช่
พี่เราเอามาเอามา
แล้วตะโกกอ่ะ
ใช่ตะโกก
มันเนี่ย
เออมีเฉยเลย
ปล่อยไหม
น่าจะมากับน้ำ
มันมากับน้ำ
อืม
มาตั้งแต่ตอนเล็กๆอ่ะ
โอ้โห
แล้วเราปล่อยในบ่อน้ำมันไง
โอ้ถ้าทอดนะ
ปล่อยปล่อยกลับไป
ค่ะ
แล้วช่วงนี้โควิดใช่ไหม
ค่ะ
ธุรกิจที่บ้านเป็นไงบ้างคุณพ่อคุณแม่
สบาย
สบายเหรอ
ใช่ค่ะ
ยังขายดีเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าที่บ้านนี่มีฐานะอยู่แล้วว่างั้น ถ้า
ไม่
ถ้าสมมุติว่าหมิวไม่ได้มาถ่ายคลิปตกปลาเงี้ย ก็อยู่ได้สบายใช่ไหม
ค่ะคือแบบคือแบบเข้าบ้านไปเนี่ยเดินต้องระวังระวังเลย
ทำไมอ่ะ
กลัวเงินล่นทับ
โอ้โห โอ้ย
ถ้าแม่แต่เดินไปตลาดนัดนะพี่ตั้งพูดเลย
อ่า เออ
ต้องค่อยๆหยิบอ่ะ
คือ
เขาคือแบบค่อยๆหยิบเงินนะเพราะว่าทองเป็นกองกองอ่ะหรือหล่นทับแม่คอเคล็ดอีก
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวมีทองมีเงินขนาดนั้นไปตลาดนัดด้วยเหรอ ใช่เหรอเชื่อได้ไหมเนี่ย เอฟ ซี
พี่เหมียวทองหรือโซ่
รถก็ไม่ต้องผ่อนบ้างไม่ต้องผ่อนอ่ะ
เฮ้ยผ่อนหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้ซื้อ
อ้าวจบเลย ถึงว่านะไม่ต้องผ่อนไม่ต้องอะไร
มีแต่แบงก์กาโม่อะ
กระสุนครับ
ไอ้ที่กำกำนี่คืออะไร
ปลาแข่งกันว่าใครไกลกว่า
อ๋อก็คือไอ้ขนมปังกับไฮเกตต่างๆเวลาเราอ่อยปลาเราก็ต้องกำเป็นก้อนๆใช่ไหมและนี่คือจะมาปลาแข่งกันเลยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
มาเดี๋ยวลุงเป็นกรรมการให้
ครับผม
อ่าคว้างไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวลองดูโอเคปลาเลยเอาเวาก่อนครับเวาก่อนครับไกลไหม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 อ่าปั๊มหูเกือบเกือบถึงฝั่งนู้นนะไปไปเร็ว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 ดิ
ไม่เท่าไหร่
อืมมา เวาไกลสุดครับเวาไกลสุดครับ มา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  ไอ้โด่งจังเลยคนนี้โอ้ยเวายังไกลสุดอยู่ครับสุดท้ายครับสุดท้ายครับ มานี่มานี่มานี่ มานี่ขึ้นมาจับขึ้นมา สรุปแล้วใครไกลสุด ว้าวใช่ไหมโอ้โห
ไม่ต้องอีกไกล
มันโด่งมันโด่งเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
เอา แย่บ้านให้หน่อยดิโต๊ะป้อนแตกทุกรอบเลยอะ
ขอโทษขอขอโทษขอโทษ
ถึงสร้างจริง
อุ้ยโคตรบาน โคตรบานอ่ะ
บอกเลย
โอ้โห ยี่สิบตัวถึงไหมนะ โอ้โห
โอ้โหดูครับ ไฮเกต ไฮเกตจินดามณีนะครับ
อุ้ยมีปลาช็อกเกอร์ด้วย
เออแจ๋วเลยแจ๋วเลยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เราเก็บไว้เดี๋ยวเราจะเอาไว้แกล้งพี่หมิว
เอาไว้แกล้งพี่มิว
ท่านผู้ชม นี่น้องหมิวบอกเลยโดนแน่ <laughs> โดนแน่แน่ โดนแน่ๆครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาปลดปลาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาปลาขังไว้
โอ้ยสบานอยู่ เยอะอยู่
ทำไม่ได้ไฮเกตจินดามณีไม่เยอะขนาดนี้นะเนี่ย
อุ้ยลากไม้
โอ้โหสุดยอดเลยไฮเกต
ทำไมอุ้ยตัวนี้ตัวโคตรใหญ่
ปลา ปลาเข้าดีมากเลย
ดูตัวนี้ตัวโคตรใหญ่
ปลามันชอบไฮเกต
อุ้ยตัวนี้โคตรใหญ่อะครับ มียี่สิบตัวเหรอ
ครับตอนนี้ก็ได้ปลาพอสมควรแล้วนะครับก็เดี๋ยวได้เวลาแล้วครับที่เราจะเอาใส่ถุงแล้วก็เอาไปแจกนะครับเดี๋ยวลองดูผลประกอบการวันนี้นันเนนทอดไว้เยอะพอสมควรเลยครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา โอ้ยกไม่ขึ้นครับ เอฟ ซี อันนี้คัดไซส์เลยนะ ยกไม่ขึ้นครับอ๋อ
โอ้
แจ๋วแจ๋ว นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปแจกคนที่เอ่อที่อื่นบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถไปแล้วก็เจอคนไหนที่น่าแจกเราก็จะแจกนะครับเช่นอาจจะเป็นคนเก็บขยะหรือว่าคนอะไรที่เขาไม่ค่อยมีเงินที่เขาลำบากในช่วงโควิดนะมาเดี๋ยวเราเอาถุงมาแกะใส่ถุง
ค่ะ
อ่าใส่แน่นๆไปเลย ให้แบบกินอิ่มทั้งครอบครัว
A few moments later.
อ่ามีประมาณสิบถุงครับเบ้งๆทั้งนั้นเลยครับถุงแบบหนึ่งก็กินได้ทั้งครอบครัวแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปแจกกัน
สวัสดีครับยาย ยายทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ย หาปลาเหรอหรือเก็บผัก อ๋อบ้านอยู่ไหนยาย อ๋อบ้านอยู่นี่เหรออ๋อ เอาไหมเอาปลาไว้กินไหมสักถุงเนาะ
อ่า
เนาะ มาเร็วมาเอาปลามาแจกยายหน่อยเร็ว
มามามา
อายายคนละถุงเร็ว
อ๋อมีคนพิการอีกหนึ่งคน
อ่า อ่าอ่า
เก็บผักบุ้งครับ
วาวเอาไว้นี่แหละเอาวางไว้นี่แหละ
อาจจะให้เขาสามถุงนะครับมีคุณยายสอง
ของยายมีกี่คนมีกี่คนมีกี่คนผมจะได้เอาไว้ให้
นะ
อ่ายายได้แล้ว
อ่าทั้งหมดสี่ครับ
อ่า ก็โอเคครับยายเดี๋ยวพวกผมไปก่อนครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับยายครับ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ครับ <laughs>
เราขับรถมาเรื่อยๆนะครับเจอคุณลุงกำลัง อ่าน่าจะปลูกผักนะครับ
อ่า
แล้วก็บ้านคุณลุงหลังก็ติดเดียวนะ
ทำแปลงผัก อ๋อ ปลูกผักเหรอ ลุงอยู่กับใครเอ่ย อ๋อ ก็อยู่อยู่บ้านตรงนี้เนาะ ไม่พอดีผมอ่าไปหาปลามาแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเอามาแจกผมมีปลานิลมาลุงเอาปลาเอาปลาไว้กินเนี่ยถุงสองสามโลได้กินได้หลายวันแหละครับ ครับ ลุงขายผักด้วยใช่ไหม อ๋อ พอดีเห็นรถอยู่ตอนแรก ไป สองคนนี้ก็
ก็ตรงนี้นะครับมีรปภนะครับมีคุณลุงนะครับ
เดี๋ยวถามคุณลุงก่อน
เออว่าเขาสนใจปลาปะ
เอาไหมลุงเอาปลาเราไปกิน หาปลามาแล้วให้เด็กๆเอามาแจกไง อ่าเอาไหมเอาปลาไว้กินสักถุงไหมปลานิล เนาะอ่าเด็กๆเอาปลามาให้ลุงถุงหนึ่งเร็ว นี่อ่ะลุงอ่ะเอาปลาไว้กินครับครับผม ไปแล้วครับครับสวัสดีครับ ก็เป็น
คุณป้านะครับที่ขายผักแล้วก็เวลาเราทำอาหารทำอะไรแล้วก็มาซื้อร้านนี้แล้วเขาให้เยอะมาก
ใช่ แล้วป้าเขาจะให้เยอะมาก
อ่าเดี๋ยวเรามาแบ่งปันคุณป้าครับ
ไม่วันนี้ผมไม่ได้มาซื้อผักหรอกผมจะเอาปลามาให้ลุงกับยาย <laughs> อ่ะ ปลานิล เอาไว้กินครับลุง แบ่งกันเอาไว้กิน วันนี้วันนี้ไม่ได้มาซื้อหรอก ครับเดี๋ยวผมไปแล้วครับลุงครับสวัสดีครับเดี๋ยวเข้าบ่อกัน
แล้ววันนี้เราเหลือปลากี่ถุงเด็กๆสองเหรอ
สองค่ะ
สองก็เดี๋ยวแบ่งไป อ่าหมิวเอากลับไปให้พ่อแม่นะแล้วก็ใครอยากได้ก็แบ่งๆไปเอาวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายใจไหม
ค่ะ สบายใจค่ะ
ก็เหมือนทุกครั้งนะครับที่เราเอ่อทำกันมานะครับก็ทุกครั้งที่ได้แบ่งปันวันนั้นจะนอนหลับเสมอวันนี้ก็เช่นกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคก็ถ้าพี่ซีอยากให้เราทำแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำอีกเรื่อยๆนะครับอยากให้เราแจกอะไรยังไงนะก็คอมเมนต์มาโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวให้เด็กพักผ่อนก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนก่อนจากไปเดี๋ยวให้น้องหมิวเนี่ยพูด คำยากนิดนึงปกติเราพูดแบบถูกๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เราเราพูดแบบผิดๆบ้าง ลายกินยำไร
ลายกินยำใหญ่
ยำไร
ยำใหญ่
ยำไรเถียงอีก <laughs> อย่าเถียงดิ
ยำใหญ่
แน่เถียงอีกอะลายกินยำไร
ลายกินยำใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าวว่าวอยากอยากพูดว่าวอยากพูดมานี่ ลายกินยำไร
ลายกินลำไร
ดีๆง่ายๆเลยลายกินยำไร
ลายกินลำไร
ยำไร
ลำไร
แน่ ลายกินยำไร
ลายกินลำไร
แน่
ลายกินยำไร
โอเคไป
ลายกิน
หายำไรกินดีกว่า
ยำใหญ่